รู้ไหมว่าเวลาที่กบอยู่กันมากกว่าหนึ่งตัว จะต้องมีตัวหนึ่งที่เป็นผู้นำอีกตัวหนึ่งเป็นผู้ตาม แม้อีกตัวจะไม่อยากตาม เพราะไม่ได้สมัครใจก็เถอะ แต่เมื่อมันออกหากินมันก็จะมองดูอีกตัวว่าไปหากินที่ไหน ถ้าอีกตัวหากินได้อีกตัวก็จะตามไปแน่นอน นี่คือการเกิดผู้นำโดยธรรมชาติ แต่ในเมื่อกบอยู่ด้วยกันเป็นแสนตัว แน่นอนว่าการเลือกจ่าฝูงจะต้องเกิดขึ้น คุณรู้ไหมว่าจ่าฝูงหรือเราเรียกว่าผู้นำกบ ควรจะทำอะไรเพื่อให้กบทั้ง100,000ตัวอยู่กันอย่างมีความสุขกินดีอยู่ดี อิ่มท้องตลอดฤดูกาลและไม่มีศัตรูมาไล่จับกบกิน ผู้นำมีหน้าที่เดียวคือหาโอกาส โอกาสที่จะมีแหล่งอาหารที่มีกินเท่าไหร่ก็ไม่หมด โอกาสที่ได้มีที่อยู่อาศัยอย่างปลอดภัย ไม่มีศัตรูมาไล่จับกบกิน มีแหล่งน้ำที่ปลอดภัยให้ลูกหลานได้เติบโต ทั้งหมดนี้คือโอกาสที่จะได้อยู่ดีกินดีมีความสุขกันทั่วหน้า แต่ถ้าฝูงกบโชคร้ายไม่เปิดตามองดูให้ดี ก็จะได้จ่าฝูงที่ดูเหมือนจะรักพวกเขา แต่ความจริงแล้วก็ไม่ได้รักจริง เพราะไม่ได้มองหาโอกาสให้ประชากรกบ แต่กลับมองหาโอกาสเพื่อตัวเอง ไม่นานนักฝูงกบก็จะขาดแคลนอาหาร ไม่มีที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัย ประชากรกบก็ลดลง แม้แต่ผู้นำก็ต้องตายลง เพราะโดนงูจับกินไปหมด แล้วผู้นำที่ดีเราดูยังไงคะ ผู้นำที่ดีต้องเก่ง คนเก่งดูยังไงคะ ถ้าอยากรู้ว่าคนไหนเก่งง่ายมาก คุณดูที่ผลงานที่เขาทำมา ถ้าเขาเป็นคนสำเร็จ คุณเดินตามเขาได้ ผู้นำที่ดีต้องมีบารมี ถ้าอยากรู้ว่าคนนี้มีบารมีไหม ดูที่คนตามว่าคนที่เดินตามเขาได้ดีด้วยหรือเปล่า ถ้าได้ดีด้วย แปลว่าคนนั้นมีบารมีช่วยเหลือผู้อื่นจนได้ดี ผู้นำที่ดีต้องมีคนรักเยอะ ให้ดูที่ประวัติการทำงานว่าที่ผ่านมาเขาทำเพื่อคนอื่นมากน้อยแค่ไหน ผู้นำที่ดีต้องมีคุณธรรม ทำในสิ่งที่ยุติธรรม ถูกต้องและสมควร ถ้าวันหนึ่งคุณเป็นกบที่ต้องเลือกนาย ขอให้คุณเปิดตาให้กว้างเพื่อมองหาคนที่จะมานำคุณ อย่าเอาคุณค่าชีวิตตัวเองและลูกหลาน ไปแลกกับเงิน 500 1,000แม้ว่าตอนนี้มันอาจจะสำคัญมากสำหรับคุณก็เถอะ แต่ให้รู้ว่าเงินนี้ใช้ 2 วัน 5 วันมันก็หมดไปแน่นอน แต่อนาคตคุณและลูกหลานสำคัญกว่ามาก ขอให้คุณได้คนเก่ง ได้คนที่มีบารมี ได้คนที่มี connection ดีๆ ได้คนที่มองหาโอกาสให้คุณ ขอให้คุณได้คนที่ดีมีคุณธรรม ขอให้เขาคนนั้นรักคุณ และขอให้เขาคนนั้นเป็นผู้ให้อย่างสุดหัวใจ